เคยจําต้องได้เข้าไปห้องจํามไปห้องต่างคนห้องกับรองเนี่ยเดี๋ยวพอสิบเอ็ดถึเแต่เราอยากไปนังกับร้อยพานดานมาแล้วขี้เราก็มาแกะซิบแกะซิบกะซิบแกะซิบพวกเด้อแก้วนี่สองห้าบบแกเียร์เฟย์อยู่ซเวเราสบป่าเนจพาไปเที่บ่าหงคายกนี่ไปก็ประมาณสิโล โลคาเารถกัน้าร้อบาทจากส่วนหัวไปงมงขาแล้วกันแล้วก็ได้อองบาทมันก็พาไปรถดัห้าร้อบาทเ้อะเขาหดอ่งงขาแล้วเขาซื้อซีบมาบีราคาเท่าไรเขาได้มาถึงแล้วเนาะจากส่วนหัมาประมาณมงสหลักเ่อซื้อีบีงขา้อีบีไล้วซื้อปีบีมแล้วปีนึงกะได้สามบาทได้ห้าสิเนาะวน้ำนี้เาจะเข้าไปเดี๋ยวเราจะเขาไปที่คันตรงนี้กินแล้วเขาไปว่าห้นเขาไปรับเทาไร่งนักคือกเข้าไปีเาพนกเเขาไป้้ ข้าบิเงก่อวเด่นข้าพิเภเด่นมีไก่หูป่าดยบ้วยงาหลายทุกคนก็ดีใหญแน่ดีไกปลาเป็นทุป่าไม่หลายเลยป่าได้ไร่ปลาอย่างนี้กูไม่น้ำต้งอชปปลาอะไรนลาวคาย่างนนำลูกน้ำแต่ก็ั้จไปเบิ่งพูดเราปเบิงจดนมีปลาตัวใหญ่ๆหเขานึ่่ามืีน้อยนี้จำห่ง้น ได้ตูวอย่างบ้งทะเลอะโบกปนทะเลไม่ได้หออันีเป็นทะเลเลยเป็นแต่ยานกันเลยหนางนมันะแตะเยงนกอนี่ีเนงามหนามงามงามมันยงปานปะเยตัมีนางเงือกมาตีเกาลีมันเลย

ห้านิงๆปเองวันี้กระโดดเอให้เน่อเยอปัญญาเยอะปาแขกะโอ้ตอนนี้มันอุโมงแล้วตอนนี้มีป่าลอยอยู่ทางเชิงหัวเลยมีอนันต์แยเย็นเลยังามอะไรทักบริลุทธิุิมกับกได้เหน็ไหมอะจืดวันนี้น

ยูทะเลเลยโอ้ปลาบัวปลาบัปลาบวมัก็เดินงกันมันปคกันครับใส่ใหนเลยใส่ไใสปลารื่องมือทำการปะบงพื้นบ้านเต้าเ้ามีเต้าของแค้ยนี่องรตกะีอยู่ในบหลายน่นนะบ่เต้าไอเต้าเดยวเหยีบแล้วดูเจนย เตาดูทุกเป็นกลิ่นนะเรียกับบรราุบในการเดียวสมปูนป่าทางในกับนาไหนพกี้ไม่ได้กับเป็นว่าจบสิ้นกันเดียวสมใช่ของกาน้าจะเปนไม่ด้มาประเทศไทยนะกับบริเวณหองชูเรซื้อขนมมีกี่ราคาไม่ไ